ค่ะ Hello Miss Universe วันนี้วันนี้ก็จะมาทำรายการ podcast กันนะคะ ดิฉัน AchiTeruyo นะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการที่มีชื่อว่ารายการหาพูดนั่นเองนะคะ อ่านะคะวันนี้จะมาสัมภาษณ์ด็อกเตอร์คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆ มีชื่อเสียงเลื่องลือนะคะ เขามีประสบการณ์มากมาย เป็นทั้งอาจารย์มหาลัย อาจารย์ในห้องแลบแล้วก็อาจารย์ในโรงเรียนณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะค่ะขอเชิญพบกับด็อกเตอร์ฟ้าใสไหลสกุลค่ะ
เย้สวัสดีค่ะยินดีที่ได้มารายการอย่างมากเลยค่ะได้ข่าวว่ารายการนี้เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะแม้กระทั่งคนเอ่อเกาหลีเหนือเนี่ยยังฟังเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคุณดรฟ้าใสที่ให้เกียรติมาในรายการนี้นะคะอ่ะเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าก็คือคือหนูเนี่ยอยากรู้ว่าแบบคุณดรฟ้าใสเนี่ยแบบเออคิดยังไงทำไมถึงเลือกแบบเรียนแบบทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็จบด็อกเตอร์ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าค้นหาค่ะคือเราแบบชอบมากเลยชอบแบบความชอบส่วนตัวนะชอบดูหนังซอมบี้
อ่า อ่า
อ่า แล้วคือทีเนี้ยแบบ ยังทำยังไงนะคือแบบเรามี passion ส่วนตัวคือไม่อยากมาโรงเรียนแล้วชอบดูหนังซอมบี้เวลาซอมบี้บุกเป็นยังไงคะไม่ต้องเรียน
อ่า อ๋อ
มันดูน่าสนุกนะคือแบบเฮ้ยซอมบี้บุกแล้วแบบวิ่งอย่างเงี้ยเออมันดูเท่นะคะแล้วแบบสมมติว่าถ้าเราได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วแบบซอมบี้บุกเฮ้ยเราเป็นคนคิดค้นวิจัย
อ่า ค่ะ อ่า
เราจะเป็นคนริเริ่มทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะการให้กำเนิดซอมบี้หรือว่าการแก้เชื้อซอมบี้นะคะเราก็จะเป็นคนให้กำเนิดพอทีนี้เราก็จะได้มีชื่อเสียงสองเท่านะคะคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะคือในเมื่อเราไม่มีโอกาสเราก็หาโอกาสให้ตัวเองนะคะโดยการให้กำเนิดเชื้อซอมบี้นะคะแล้วก็แก้ไขเชื้อซอมบี้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ
อ๋อ อ่าก็คือเป็นแนวแบบคอนเกตแล
คอนเกตแล้้
ว
ว
เออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยที่คุณเนี่ยจะสร้างเชื้อซอมบี้แล้วก็จะหยุดโลกด้วยเชื้อซอมบี้เองคือถือว่าอืมเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะถือ
ค่ะตอนนี้นะคะโครงการก็โครงการกำลัง
ถือว่ามันเลิศมาก แล้วตอนนี้โครงการแบบเออก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วทำถึงไหนแล้วคะ
ค่ะส่วนตัวนะคะตอนนี้โครงการของเราก็กำลังอยู่ในช่วงพิจารพิพิจารณาอยู่นะคะว่าอ่าตอนนี้คือหาหาเชื้อซอมบี้ได้แล้วคือเนี่ยวันก่อนเพิ่งไปที่เกาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกาหลีโอ๊ย
อ่า
ไปไปคือจะบอกว่าไปหาลิซ่ากับจีซูแล้วก็เจนนี่โรเซ่นะคะที่เกาหลีคือคุยกันเรื่องเนี่ยซอมบี้นี่แหละคือแบบนี่นะถ้าซอมบี้บุกเนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์ไว้ คอนเสิร์ตเนี่ยเคลียร์คอนเสิร์ตไว้ให้คือที่จัดคอนเสิร์ตนะคะที่ราชมังค่ะ
อ่า ค่ะ
คือจะเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัวเลยอันนี้ก็คือแลกกับว่า
อ่า
เอ้ยถ้าไม่อยากเป็นซอมบี้อ่ะมาจัดคอนเสิร์ตให้เราดูคนเดียวนะอ่าอาจจะมีสิทธิพิเศษสำหรับคุณ
อ่า
AchiTeruyo นะคะให้ไปดูด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า
โอ้จริงเหรอ
มันใต้ๆเหมือนกันคือก็ไปขั้วโลกใต้มาก็คือได้แบบเจอเชื้อ เชื้อที่ฝังอยู่ในน้ำแข็งอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์นะคะอยู่กับศพแมมมอสเลยเออก็เลยเอามา วิจัยต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะ
อ่า
คิดค้นเชื้อซอมบี้ตอนนี้ก็ได้เชื้อซอมบี้มาแล้วค่ะตอนนี้ลองฉีดกับหนูนะคะก็เห็นว่า
อ๋ออืม
ตอนนี้นะคะได้ลองกับหนูทดลองแล้วนะคะ
อ่าถึงขั้นหนูทดลองเลยเหรอคะเลิศมาก
ก็ ตอนนี้นะคะผ่านผ่านช่วงหนูทดลองมาแล้วนะคะก็
อ่า
ลองดูตอนแรกใช้ในปริมาณหนึ่งซีซีสรุปว่าเยอะเกินไปหนูตายค่ะ
ค่ะ
แต่พออ่ะไม่เป็นไรงั้นเราลองลดโอเคจนได้ปริมาณที่คงที่แล้วเนี่ยก็ลองฉีดใส่ชาวบ้านวิลเลจเจอร์ดู
อ่าเอาเล่าต่อ
ชาวบ้านวิลเลจเจอร์นะคะในเมื่อเขาไม่ยอม trade ของกับเราในราคาที่ถูกนะคะแล้วก็จะเป็นต้อง จับ
ชีส
ใช่ค่ะฉีดเชื้อซอมบี้ลงไป
เลิศ
แล้วคือตอนนี้ก็ได้วิธีแก้เรียบร้อยแล้วแต่อาจจะต้องใช้แบบว่างบประมาณสูงนิดนึงเพราะว่า
อ่า
ต้องใช้ส่วนผสมน้ำยาวิทยาศาสตร์แล้วก็ต้องใช้แอปเปิลทองคำด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเชื้อซอมบี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบคือเป็นซอมบี้หนึ่งตัวมันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมกัดคนนี้ก็กลายเป็นสองคนใช่ไหมคะต่อมาก็เป็นสี่คนแปดคนสิบหกคนถูกไหมคะแต่ว่าการที่เราจะสมมุติเอาแค่ประเทศไทยนะคะที่แบบว่ามีเชื้อซอมบี้เจ็ดสิบล้านคนแล้วก็ต้องใช้ไปแล้วแอปเปิลทองคำเจ็ดสิบล้านลูกแล้วราคาทองคำถูกๆที่ไหน
อ่า
เออตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่โอเคอนุมัติเรื่องซอมบี้อยู่นะคะก็พิจารณาตอนนี้คนประท้วงเต็มเลยแต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ
อ่า ค่ะ เอาละค่ะคุณด็อกเตอร์ฟ้าใสแล้วคุณคิดยังไงบ้างกับกระแสที่แบบสังคมตีกลับว่าคุณแบบไปเพาะมันนาทำไมทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ทั้งๆที่แบบเออมันอยู่ในน้ำแข็งมาตั้งนานแล้วคุณแบบจะไปเพาะมันมาทำไมคะ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นการเร่งเวลาทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้ได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่า
อ่า
ในปัจจุบันเนี่ยโลกเนี่ยร้อนขึ้นมากแล้วน้ำแข็งก็เริ่มละลายแล้วการที่ฉันไปละลายมันก่อนก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกค่ะก็คือแบบละลายมาก่อนแล้วอุ้ยพบเจอพอดีเลยอะคือแบบ
ค่ะ อ่า อ่า
แค่ไปขุดเจอมานะคะก็เจอหลายแร่มากมีทั้งแร่โซเดียมคาร์บอเนต
ช่วยด้วยอ่ะเล่าต่อ
จอจอจอ นี่ค่ะไม่อยากจะพูดนะคะขุดไปเนี่ยโอ้โห ขุดไปเนี่ยทะลุน้ำทะลุดินทะลุไฟทะลุลาวาทะลุแกนโลกไปเลยนะคะเจอหลายแร่ธาตุมากค่ะแต่ว่าเราไม่เอานะคะคืออันนี้ปล่อยออกตลาดหมดเลยนะคะก็เอาแค่เชื้อโรคที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้นะคะเรียกว่าเชื้อ
อ่า
เป็นเชื้อที่ออกแนวคล้ายพิษสุนัขบ้าค่ะคือแต่เชื้อตัวนี้ไม่ได้ใช้กับสุนัขค่ะใช้กับคนนะคะเคยพบเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อนอืม
อ่า
แล้วก็พบเจอแบบพร้อมกับแมมมอสนะคะเจอพร้อมกับซากแมมมอสนะคะที่เหลืออยู่อันนี้ก็เป็นงานวิจัยตัวหนึ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของดิฉันค่ะอืมแต่ก็เป็นทีมงานร่วมนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเพ่งเล็งไปที่ตัวซอมบี้เป็นพิเศษนะคะก็
อ๋อ
ถามว่ากระแสตีกลับเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะคะก็อยากด่าก็ด่าไปเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้มาเปิดฟังนะคะเพราะว่าวันๆก็แบบทำยังไงดีนะให้เป็นซอมบี้ให้ซอมบี้บุกโลกอะไรเงี้ยค่ะคือก็คิดอยู่ว่าเออไหนๆก็ไม่อนุญาตถ้าแบบไม่อนุมัติขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ปล่อยซอมบี้กัดอีนี่แล้วกันนะคะก็สุดท้ายไม่มีใครมาลงโทษเพราะสุดท้ายคนที่รู้ว่าวิธีการแก้ซอมซอมบี้เชื้อซอมบี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
คนที่รู้ก็คือมีแค่ดิฉันค่ะว่าจะแก้เชื้อซอมบี้ยังไงไม่มีใครรู้นะคะสุดท้ายเขาก็ต้องมาขอร้องอ้อนวอนให้ฉันเนี่ยถอดเชื้อซอมบี้ให้แน่นอนค่ะ
อืม อ่า อ่าแล้วถ้าคุณตายก่อนเนี่ยแล้วแบบเออสิ้นชีวิตแล้วแบบอยู่ๆมีวันหนึ่งซอมบี้ของคุณเนี่ยหลุดออกมาจากห้องแลบแล้วมากัดคนแล้วคุณจะทำอะไรคุณจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่คุณอาชีพูดเลยนะคะคือตายไปแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรค่ะก็ตายไปก่อนนะคะเผลอๆเนี่ยแค้นมากอีนี่ไม่อนุมัติโครงการให้นะคะเดี๋ยวก็ปล่อยเชื้อซอมบี้แล้วก็ตายนอนตายเลยค่ะเดี๋ยวให้ซอมบี้ในกัดคนแรกแบบโอ๊ยซอมบี้กัดอ่ะอะไรอย่างงี้นะคะ
ซอมบี้กัดแบบไหนคะ เอาที่มันออกอากาศได้นะ
<laughs> ไม่พูดดีกว่าค่ะ
อ่าไม่พูดชีมีการไม่พูดแสดงว่าซอมบี้ต้องกัดแบบท่าเสียวๆแน่เลยค่ะ อ่าเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกันต่อดีในเมื่อเรื่องซอมบี้นี่คือจบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ จบแล้วค่ะ
อ่าจบแล้ว
เอาเรื่องแบบ
อยากอยากให้เล่า
เบาสมองบ้างอันนี้วิทยาศาสตร์ไปแล้ว
อ่าต่อไปเราต้องรู้จักคุณไอรินคุณรู้จักจากใครคะคุณต้องรู้จักไอรินเขาไม่ได้เก่งแค่วิทยาศาสตร์ค่ะแต่เขากลับเก่งเรื่องการถ่ายรายการสิ่งที่รายการหนึ่งที่มีมากๆเลยค่ะก็คือ
อืม กูจะว่าตายไอ้เหี้ย
รายการ The Face Thailand ค่ะแล้วเขาเนี่ยเคยได้รับตำแหน่ง The Face Thailand Season หนึ่งร้อยมาแล้วนะคะก็อยากจะถามความรู้สึกว่าตอนที่แบบเออได้รับได้รับเกียรติว่าแบบได้เป็น The Face อย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนที่ได้รับเกียรติเป็น The Face เนี่ยดีใจมากคือแบบ
กูไม่ไหวเลย
คือมันตื้นตันใจอ่ะคือปกติ The Face เนี่ยก็จะมีแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะเราเป็นคนแรกที่เป็นหญิงข้ามเพศ
อ่า
ดีใจมากคือเป็นหญิงข้ามเพศคนแรกคือคนที่หนึ่งร้อยเป็นตัวเลขที่สวยงาม
ครูแฟรงค์พูดเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษสำหรับรายการของเรา
ใช่เราต้องพักการคุยไปนิดนึงเพราะว่า teacher มาค่ะ
มาคุยกันอะ
ค่ะพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ teacher แฟรงค์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
นั่งเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ครูคนนี้คือครูที่น่ารักมากคือหนูรักครูเขามากคือแบบเขาให้วิทยากรที่ดีมากๆแล้วเป็นครูที่เรียนเก่งมากๆแถมมีประสบการณ์อาชอบโชนกับรุ่นพี่ในมหาลัยศิลปากรด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเด็กบ้านสวีทรีนนะคะบ้าน
สวัสดีครับ
เด็กบ้านสตรีทรีน
เขียว
บ้านเขียว
สวัสดีครับ ก็อาชินี่ก็เป็นนักเรียนที่น่ารักมากเลยครับ
ว้าว
ส่งงานตรงเวลานะฮะ เป็นคนเอาการเอางานเอาเรียนนะครับ
อืม
แต่อีกคนหนึ่งนี่ไม่แน่ใจนะฮะ
เขาเป็นถึงระดับด็อกเตอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้
นี่ด็อกเตอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ถ้าด็อกเตอร์ครูก็ศาสตราจารย์แล้ว
อ๋อ
อื
อันนี้
ศาสตราจารย์
ม
เป็นศาสตราจารย์นะคะที่สนับสนุนเป็นแรงสนับสนุนหลักนะคะให้คิดค้นเชื้อซอมบี้ค่ะ
อะไรซอมบี้นะ
คุยกันเรื่องซอมบี้
อ๋อ โอเค
<laughs> แบบ no script เลยนะเนี่ยอันเนี้ย
อืมไปดีกว่า ไม่ยุ่งแล้วกับนักเรียนพวกนี้ไม่เอาละ
no script ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับเข้ากับช่วง The Face Season หนึ่งร้อย กับคุณด็อกเตอร์ฟ้าใสกันต่อเลยนะคะ
ค่ะต้องบอกว่าระหว่างเดินทางเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วก็ก็ยากพอสมควรค่ะแต่ก็รู้สึกว่าไม่เกินความท้าทายนะคะก็เป็นหญิงข้ามเพศคนแรกนะคะที่ได้ The Face
อ่า
คนที่หนึ่งร้อยเป็นตัวเลขที่สวยงามมากตอนนั้นนะใครซื้อหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
ไหนอะงานอะ
ถูกหวยสิบสองล้านเยอะมาก
อ่า
โอ้โหแล้วบอกว่าหนูจะลุยหนูจะลุย
คือเพราะว่าเป็นครั้งแรกไงครั้งแรกของการที่ สาวประเภทสองและหญิงสาวข้ามเพศเนี่ยได้
ลุยอะไรไม่เอางานส่งงานทำ
อ่าฮะ
ชนะ The Face คนก็เลยไปซื้อเลยศูนย์หนึ่งพี่กระเทยซื้อเยอะมากจำจำได้เลยตอนนั้น
กี่โมนี่หว่า
แล้วถูกไหมครับถูกหวย
ถูกค่ะสิบสองล้าน
โห
แต่
คือตอนนั้นเสียดายมากเลยครับที่ไม่ได้ซื้อ
ใช่ค่ะแต่อันนี้นะคะจะเล่าความสัมพันธ์พิเศษระหว่างพิธีกรรายการกับด็อกเตอร์นะคะนั่นก็คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมานะคะตั้งแต่ส่มัยเรียนนะคะวันนี้เราได้มีโอกาส
ใช
มันจะไม่เรียบร้อยเพราะว่ายังไม่ได้แก้
มารายการโด่งดังอย่างนี้นะคะไม่งั้นก็คงแบบ
เฮ้ยยังไม่ได้ติดอะไร
คือแทบออกจากบ้านไม่ได้เลยค่ะพอประกาศเรื่องโครงงานซอมบี้ไปเนี่ยมีแต่คนมาถือป้ายหน้าบ้านแบบไม่รู้ไปทำไมค่ะแบบเหมือนให้กำลังใจนะคะเป็นป้ายนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นทีมงานรายการเราค่ะ
อันนี้คือทีมงานเบื้องหลังค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะคุณแพรวา
อ่ะ
อ้าวเร็ว
ชื่อ AchiTeruyo ค่ะ
อ้าว AchiTeruyo สวัสดีค่ะ AchiTeruyo อ่ะเราต่อ
ค่ะคือเมื่อกี้ทีมงานมาบอกนะคะว่าสามีเก่าโทรมาค่ะ
อุ้ย
ไม่ค่ะพอไม่ใช่ทีมงานค่ะนี่แขกรับเชิญค่ะ
อ้าวแขกรับเชิญ
อ้าวแขกรับเชิญอีกคนแหมวันนี้เชิญมาหลายคนนะคะเนี่ย
วันนี้เชิญมาหลายคนมากค่ะหันไมค์ไปไม่ถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะแพรวาเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีใน
ชื่อ AchiTeruyo ค่ะ
ในฐานะแพรวาซี่แพรวาซี่ในรายการ The Cam Thailand นะคะสามารถไปหาดูได้ใน YouTube ที่ช่อง AchiTeruyo นะคะสวัสดีค่ะคุณแพรวาซี่ ช่วยเล่าความรู้สึกตอนไปประกวด The Camp Thailand ให้หน่อยค่ะ
รู้สึกว่าเวทีมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะเหมือนล็อกมงเหมือน Miss Universe มากธุรกิจชัดๆอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นะคะ พอดีว่าคนชนะ The Camp เนี่ยสวยมาก แถมยังได้เป็น The Face ซีซั่นหนึ่งร้อยอีกนะคะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเธอเป็นสาวข้ามเพศนะรายการนี้เขาให้แต่ผู้หญิงแท้นะคะคนนี้เขาหญิงแท้ค่ะยูอะอะไรอ่ะ
อ่ะคุณจะตอบอย่างนี้ไงคะดีเบตกันเลยค่ะ
โต้วาที
เอาก็มาสิ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าเธอแอบไปทำนมมา
นี่ธรรมชาติค่ะ
ไม่ธรรมชาติค่ะดูสินี่อื้อหือนี่ขนาดทำแล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะเนี่ย
โทษนะคะรู้จักเขาว่าโซ่รูดนะคะ
ค่ะเป็นนักเรียน
อ๋อแล้วตัดออก
จะติดเหลืองนะคะ
นะคะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็อย่างติดเหลืองนี่ใช่ yellow หรือเปล่า
อะไรนะ
Objection
ฮะ
ค่ะก็ยังไงก็ต้องยอมรับนะคะ ผ่านมานานมากแล้วค่ะ ที่แบบว่าก็เสียใจด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ชนะ The Camp Thailand ก็ต้องยอมรับนะคะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ดีใจด้วยนะคะกับคน
ก็ อุ๊ยเผลอจับแรงไป อาจจะเป็นคนแรกนะคะที่ได้เป็นแบบว่าซอมบี้ได้แบบงานเปิดตัววิจัย
นี่เธอเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใครเธอจะถึงจะทดลองซอมบี้กับฉันมัน
ไม่รู้ค่ะ ไม่เอาไม่เอาชื่อนายกนะทีนี้ โอเค
เอาชื่อที่ไม่มีอยู่จริงใช่ไหม
อืม
พุซซี่พุซเสียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอาถามใหม่ว่า ฉันจะเอาเธอเนี่ย อาจจะเป็นคนแรกนะคะ ที่เป็นเกียรติเปิดตัวงานวิจัยว้าว ได้เป็นซอมบี้อาจจะฉีดแบบยืน อันนี้ยืนอยู่ในกรงนะคะแล้วฉีดยาเข้าไป
นี่ เธอไม่รู้หรอว่าพ่อฉันเป็นใคร
ถ้าถามว่ารู้ไหมก็ไม่รู้ไงคะ ถ้ารู้แล้วจะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเธอรู้ว่าชอบพ่อฉันเป็นใครเนี่ยเธอจะหนาว
อ้าวแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันพูดเล่นแต่ฉันจะบอกให้จริงว่าพ่อฉันเป็นใคร
ใคร
พ่อฉันเป็นนายประธานของรัสเซียเลยนะชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อ
ปูม้า
<laughs> ปูม้าเลยเหรอ
โอ๊ย ก็แค่ปูม้าฉันจะบอกให้ พ่อฉันเนี่ยเธอรู้ว่าเป็นใครแล้วจะหนาว พ่อฉันอะเป็นถึงเจ้าแห่งอาณาจักรและยังเป็นเจ้าแห่งพงไพรเอลซ่า
ห
โทษนะ
ู so amazing so เลิศ
หนาวไหมล่ะ
so หนาวหิมมาก
พ่อเธอไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นหรอไอ้ทาทาซานหรอไม่หรือพงไพร
อืมไม่อัปเดตเลยค่ะ อันนี้การ์ตูนยุคไหนคะเนี่ย อันนี้
หยุดหยุดค่ะเริ่มนอกเรื่องแล้วค่ะพอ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 เอาละค่ะเดี๋ยวจะมาปรับมูสกันนะคะไม่ให้สองคนนี้ทะเลาะกันซึ่งสองคนเนี้ยคือเขาแบบได้ประกวดในรายการ The Camp Thailand ซึ่งดิฉันก็ประกวดเหมือนกันแต่ดิฉันเนี่ยก็ตกรอบไปก็ไม่เป็นไรเราสามารถทำใหม่ได้ก็อยากจะอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่ง The Camp Thailand ปีนี้นะคะส่วนแพรวาก็ตกรอบใช่ไหมก็เลยอยากจะถาม
เธอก็ตกไม่ใช่หรอ
ก็เลยอยากจะถามแพรวาว่าเออถ้ามีรายการ The Cam มาอีกเนี่ยเธอแบบอยากจะประกวดอีกไหม
ฉันบอกได้คำเดียวนะ โบมากอย่าจีนะบอกเลยยกไปเถอะ
โอ้ยน้องคะ
เออในรายการ
รายการเขาก็เพื่อประกวดคนสวยเท่านั้นแหละค่ะ
ไม่แต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะทำไมที่หนึ่งไม่สวย
อุ้ยตายแล้วถ้าฉันเรียกไม่สวยเนี่ยคนนี้เรียกว่าอะไรคะ
ฉันไม่เท่าไหร่คนนี้เรียกว่าอะไร
คนนี้เรียกว่า
เอ้า
Real Size Beauty ค่ะ
เออ
นี่ฉันจะบอกนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่สอนให้บูลลี่กันแล้วนะคะ
and Anchilee Scott Kamish Thailand
ฉันไม่ได้บูลลี่ฉันจะบอกว่า ฉันจะบอกฉันจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งไม่ใช่เธอแต่เป็นคนนี้ต่างหากฉันจะบอก
ทำไมคะ แต่มันก็ยังไม่ใช่เธออยู่ดี
อย่างน้อยฉันว่าคนนี้เป็นดีกว่าเธอนะคนนี้มีความเลิศความเก่งกาจ
อย่าง แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้เข้าเลิก
อ๋อ
คนเลิกเลย
อ๋อเขาเริ่มทะเลาะกันแล้วนะคะอ่ะทุกคนพอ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 เออรายการเราก็จะมาประมาณเกือบสิบยี่สิบนาทีแล้วเราควรจะแบบ เออปิดจบรายการ podcast นี้ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเอออยากจะให้คนดูเนี่ยไปดูช่องอื่นบ้างอะไรเงี้ยแบบ feel แบบสมัย สองพันสิบสี่ ที่แบบทุกหกโมงเย็นวันศุกร์มันจะมีรายการเราจะทำตามสัญญานั่นเองนะคะก็เดี๋ยวก็รายการก็จะตัดจบแล้วนะคะอาจจะโดนยึดก็ได้ก็ได้นะบ๊ายบายค่ะบ๊าย
อากาศได้ป่าวะ
บ๊ายบายค่ะถ้าอยากมี
บาย
อี พี สองก็คอมเมนต์มาค่ะ